เหี้ย
ทำอะไรพี่เลิฟ
อะ
ทำอะไร
เอามาหมื่นหนึ่งไม่งั้นกูบอกค่าไอ้นี่กับลำดวนแน่
ค่าอะไร
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูรู้กูมีหลักฐานแล้วกัน
อ้าวเรียบร้อย
มาดิ เอามาหมื่นหนึ่ง
ไม่อะไรพี่อะมา
หนูจ่ายหนูจ่ายสองหมื่นอ่ะพี่พูดเลย
เอามาหมื่นหนึ่ง
หนูจ่ายสองหมื่นพี่พูด
เอ๊ะ
เอาเอารูป
พี่
อะไร
ก่อนไหมเอารูปก่อนไหม
มี่
ฮะ
ดูดิ
ว่าไงน้อง
พี่อะให้พี่อะเนี่ยเดี๋ยวพอผมจ่ายปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องมาเคลียร์หนี้อีก
หนู เนี่ยเอ้ยเอา พี่บุญเรือง หนูจ่ายสองเท่า ที่แซมจ่าย
เอ้า
ได้อย่างนั้นเอาตังค์มาก่อน
คือเองไม่อยากรู้
เดี๋ยวส่งรูปให้หก
อย่
เองเอง
ศูนย์สี่
เองไม่เองไม่อยากรู้เลยใช่ไหม
า ไม่เอา
ใช่ไม่อยากรู้
อย่าท้ามันนะมันเอาจริงนะไอตัวเนี้ย
หกศูนย์สี่เอามาดิเดี๋ยวส่งให้เลย
พี่เดือไม่เอา
หกศูนย์สี่นะ
เอากูโกรธอะเอาดิ แต่กูไม่รู้ด้วยอะไรอะแต่กูโกรธไว้ก่อนอะ
หกศูนย์สี่ โอเคได้ละ
บื้ออย่าโอน
ไม่น่าทันและไอ้ลำดวนอ่ะ
พร้อมยัง
พร้อมละ
อ่ะเบอร์อะไร
แล้วแต่สิวะไอ้เหี้ย
สองแปดห้าศูนย์สี่
เอ้ยแซมอย่าเพิ่งเลย
ไม่เอาเบอร์ดีกว่าในเมื่อเราเราไอ้นี่กันแล้วโอเคไหมเลข โอ้โพสเลยโพสในทวิตเลย เรียบร้อย เป็นไง
โอ้โห
สอง
เฮ้ย
เอาก็บอกจะให้ลูกไงอยู่ตรงไหนอ่ะ เอ้ย
ไอ้บื้อพี่เขาไม่เห็นผิดเลยก็ลูกก็คือลูกไง
เออก็ได้ลูกแล้วไง
เลยแต่เรา
เออ
โอ้พี่วี
เตรียมงานเลยแล้วเมื่อกี้เองให้ไป
ไอเร็ว
ก็เขาบอกแล้วเขาบอกบื้อแล้ว
เท่าไหร่
สองหมื่
ไงว่าอย่าโอน
น
โอ้ย
เลข
ก็ได้แล้วไง
เลขเลข
สองหมื่น
ไอ้ด้วนเลขเลข
สองหมื่น
ไม่ถ้าบีให้บ้าบีให้เขาเขาโกรธจริงนะ
เลขเลขเลข ไม่มันเงินน้องเขาไงผี
ไม่ก็ให้ไอ้นี่มันให้คืนไปดิไอ้แซมมึงเป็นลูกผู้ชายหน่อยให้คืนไปไป
เออเดี๋ยว ก็เดี๋ยวคืนเองเดี๋ยวให้คืนเอง
ไปเร็วดีป่ะ ก็ให้ไปแล้วคือสัญญาก็คือสัญญา
นะถ้า ถ้าไป
ผิดคนเดียว
เออ
สัญญาก็คือสัญญาไม่เอา
ไม่ไม่ไม่ อย่า อย่า
พี่เลี้ยง
อ๋อ
เอามาไป
เออ เออ
ไม่ไม่
เดี๋ยวก่อนให้อ่ะเดี๋ยวก่อนให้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  เดี๋ยวก่อนให้
เออ
โอ้ยโอ้ย
ช่วยด้วย
จะตุยแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาบี
ดาวครบยัง
อะไรนะพี่
ก็เหม่อนะ
ดาวครบยัง
ยังยังฮะยาครบยังคืออะไรวะ
ไอเดอถ้าไม่ได้บอกนะรู้เปล่า
เวลาครบยังเหรอ
อะ
เลขอะไรเลขอะไร
ถ้าถ้าไม่ได้ตังค์อะ
กูดาวกูดาวอะ
น่าจะยังวะพี่
บอกเดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้
นะคะไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
ตังค์ตัวเองก็ยังไม่มีอยู่แล้ว
ตั้งใจฟังหนูนะตั้งใจฟังหนูนะ
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับสุดหล่อ
กลิ่นอะไรวะแม่งโคตรเหม็นเลย
โอ้โหหอมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
สวัสดีครับสุดหล่อ
เอาคำนั้นเอาคำนั้นเอาคำนั้นแบบไม่ต้องพูดอ่ะไม่ต้องพูด
คำไหนอะ อะไรอะ
ไม่ต้องพูดอ่ะเขาว่าไม่ต้องพูดอ่ะ
อ๋อแบบพี่บังเหรอ
เออ
ไม่ต้องพูด
จริงไม่ต้องพูดอะจริงเหม็น
อย่างชอบ
ลำดวนเลขอะไรลำดวนเลขอะไร
แปรงฟันบ้างนะ
ฮะ
เลข
เออให้คืนไปดิพี่
สี่สี่เจ็ด
โอเคได้มานี่มานี่
ถ้าพี่ไม่ให้กูก็ต้องให้
เลขอะไรเลขอะไร
สี่สี่เจ็ดครับ
อืม
เดี๋ยวลืมศูนย์อีกตัว
ไอแซมมันติดเงินพี่หมื่นหมื่นหมื่นแปดไอแซมให้ไปด้วยไอเหี้ยช่วงนี้ไอเหี้ยแซมติดยิงเยอะด้วยไอ้ย่าเขาให้ไปแล้ว
อ๋อ
โอเคครับ
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
ฮะ
เขาเปิดแม่งเลยดีกว่าวะกล่องส้มอะแซมมาหาจะเฮ้ยมันจ่ายให้อยู่แล้วง่ายๆเข้าก็จ่ายให้น้องเธอไปแล้วนะ
ครับ
เขาไม่โกงอยู่แล้วล่ะ
เลยอยู่แล้วบีเป็นคนดี
อืมเยอะแล้วคนที่ไม่จ่ายอะมันคือคนเลว
ดี ใช่ดีแบบดีไปหมด
ย่าอีรู้อยู่แล้ว
ใช่ไม่เลยอยู่แล้ว
ดีกว่านี้ก็คงน่าจะเป็นพระไปแล้ว
ใช่
ใช่
ดีกว่าบีก็คงเป็นพระแล้ว
อันนี้เผยชดหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ไปเชย
โอเค
ต้องเสียงแบบจริงจังนี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยขอบคุณสำหรับดาบเย็ดเคเปิดกล้องเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากจริงๆครับขอบคุณครับสำหรับดาบนะครับขอบคุณมากฮะ อุ้ยโทษที อันนี้คือบีโกหกแล้วนะ บอกว่าอะไรนะ บอกว่าเขาดีเหรอหึนี่
โอ้ยอย่าไม่จะตุยแล้ว
คนอื่นบอกเขาเลวหมด เธอบอกเขาดีอยู่คนเดียวไม่ใช่แล้วอันเธอ อันนี้คือเธอโกหก
ถูก ถูก ไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้เหี้ยนี่มันเหี้ยต้องบอกงี้
นั่น อันเนี้ยขอบคุณครับ
นะครับผม
ขอบคุณครับ เห็นไหมเขารู้ตัว
มีแม่งโคตรเลว
เออ อันเนี้ยขอบคุณครับ
สารยำ
ขอบคุณครับ
ชั่ว
ไอ้เหี้ย
โกรธหรือเปล่าเนี่ย คือเริ่มไปขอบคุณแล้วนะ อันนี้โกรธหรือเปล่า อันนี้โกรธหรือเปล่าฮัลโหล
ไม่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 กดไม่ไม่กดกันพี่
อ๋อโอเค
ชินรก ส่งมาเกิด
นรกยังไม่ต้อนรับเลย ใช่ไหม ไอ้ดวนอยู่ไหนอะทำไมเงียบเลยอะ
สุด มือครับ
อ๋อ
ไอเดือนไม่รู้อยู่ไหนแต่ไอวัดอยู่นี่ หยอกเล่นหยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
ไหนอะ
บาส
ว่าไงครับ
ทำไมเสียงเหมือนบุญเรืองเลยอะ
ใคร
ก็เมื่อกี้เรียกบาสไม่ใช่เหรอแต่ทำไมเสียงเหมือนบุญเรืองเลยอะ
ไม่ใช่ไง
เสียงมันเฮี้ยกว่าเชื่อสิ
อ๋อเหรอ
ไม่แค่ไม่มันดีใช่คุณเรืองอะแต่เสียงไอ้วัดมันเฮี้ยกว่า
เอา
อ๋ออ๋อ
เอา ไอ้เหี้ย
มึงอะสิเฮี้ยไอ้สัตว์
เอา ขอโทษได้ไหม
โอเคได้เดี๋ยวพี่ให้อภัย
โอเค
มึงจะเอารูปไหม คำเดียว
ไม่ต้องพูดด้วยเหรอ
<laughs> คือหอมเหรอ
ฮะ
คือหอมเหรอ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดพี่
เอ้ยน้องซีเรียสดูดิน้องทำเสียงจริงจังเล่า
ขอเหอะ มันไม่มีอะไรอยู่แล้วผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ก็มันไม่มีอะไรอยู่แล้วไงเขาบอกว่าจะเอารูปไหมแค่นั้นเขาก็เอาโพสต์รูปไง
ผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว อืม
คือเขาผิด
ใช่ผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อืม
โอเคอะ
แต่มันมี
เอ้า
ใช่
กูก็มี
เมื่อคืนใช่ไหมเมื่อคืนใช่ไหมเธอ คือเขานอนหลับใช่ไหมแล้วเขาก็ตื่นมาตื่นหนึ่งแล้วก็พอ
อ่ะฮะ
เอาดิอะ
แล้วก็กันเนื้อ
กูก็มีกูก็มี
แล้ว
อย่าว่าแต่มึงมีเลยกูก็มีพี่
แล้วก็ แล้วแล้วก็มีไอ้นี่นะ แล้วก็มีแบบ ดูหนังดูหนังบื้อบื้อเขาว่าอย่างนี้อย่างนี้ได้บื้อ อันนี้นะ เขาคือเขาก็งง
อ่ะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ่ะ โอเคโทษโทษโทษจริงขอโทษ โอเคโอเคโอเค ขนาดเขาเพลียนะเว้ยเขาเพลียมากๆเลยนะเว้ยเธอเขายังตื่น
อ่ะฮะ
คือว่าเอ้ยอย่างนี้ไอ้ยเอ้ยอย่างนี้ไอ้ไอ้
<laughs>
เฮ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญมากๆเลยนะครับ
สนุกไหม หนังอ่ะสนุกไหมหนังอ่ะ
เขาเขาน่าจะเป็นหนังน่าสงสัยมากกว่านะเอ้ยอย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างงี้ดิ
อ๋อก็คือสงสัยหนังเรื่องเหรอพูดทั้งเรื่องเลยใช่ไหม
อืม ได้ว่าเขาเตือน
เอาป้าครับเมื่อวานมันไอ้นี่ดูกับพี่เรืองไงดูหนัง
อ๋อดูหนังกันบนเรื่อง
ใช่ใช่ สงสัยมันน่าจะติดแหละเขาบื้อด้วยแหละไอ้ง่ายเขาบื้อ
อ่ะฮะ
ก็เลยบื้อเขาว่าอย่างนั้นเอ้ยบื้ออย่างนี้จริงเหรอ บื้อใช่เขาว่าไอ้คนนี้มันน่าจะไอ้นี่นะ เขาก็งงว่ามันเปลี่ยนประสรรพนามให้เขาทำไม
<laughs>
คือเขางงชื่อ
ก็หมีบื้อไงน้องก็เลยเรียกหมีไงไอ้บื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม ได้อะเขาก็เข้าใจไงเขาก็เอ้ยนั่งคิดอย่างนั้นอ๋อกูบื้อนี่วะ
เออ
อืม แต่ขอกล่าวว่าจะขอบคุณแต่ก็คือแบบว่า แม่งง่วงด้วย
อือหือ
ตื่นมาสองเครื่องนะอย่างแรกตอนแรกถามตอนแรกก็เลยตอนแรกก็ยังตอนแรกยังเสียงดังเลย
อ่ะฮะ
มันเล่นอะไรของมันอยู่ก็ไม่รู้แล้วคราวนี้ตื่นมาก็เห็นว่ามันดูหนัง
อ๋อ ช็อกไปแล้วมั้งน่ะ
ไม่มันพูดถึงเขาไง
อยาก mini heart อะ น้องให้ mini heart จากเอ้ยให้หมีอ่ะ
ได้เหรอ
ผมให้มินิมาร์ทเลยคนชื่อบาสอ่ะ
<laughs>
ให้
ใช่
ไม่ได้ให้พี่เรืองครับ ให้คนชื่อบาสอ่ะ
แต่บ้าสมันก็เอามาให้นะ mini heart สำหรับคนชื่อมี่อ่ะ
เงย
<laughs> อยากเล่นอยากเล่นอยาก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 
เอ้ยโคตรเสี่ยวเลยสัตว์เหี้ยโคตรเสี่ยวเลยเหี้ยโคตรเสี่ยวอ่ะ
อยาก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 เล่น
ถ้าไม่พูดว่าหยองนี่คิดจริงแล้วนะเนี่ย
อย่าเลยมันเหี้ยใช่ไหม
พี่เรืองทำอะไร
กูซักผ้ามั้ง
ขอกล่องอันนึงดิพี่
กล่องอะไรอ่ะ
กล่องทองอ่ะได้ปะ
ไม่มีกูมาเปิดกล่องไอ้นี่มึงมึงต้องมึงขาดอะไรมึงขาดทองไหมกูให้ทองได้เลยตอนเนี้ยเอา
คาบคาบ
ตอแหลไอ้เหี้ย มันเติมไปตั้ง
ขั้น
มันเติมไปตั้งเยอะบี
ขั้นเลข
คันเหล็กกูมี
เอาเอา
พันพันหนึ่ง
ขอ โอ้โห
ไม่กูมีพันหนึ่งกูกูกูเท่าไหร่วะร้อยสามสามเดี๋ยวกูไปดูให้
มันขาดสามพันสามอ่ะพี่
ถ้ากูเหลือเดี๋ยวกูให้โอเคไหม
โอเค
อืม แต่มีปูนไหม
ปูนก็ขาดตอนเนี้ย ขาดปูนอีกวันห้าสิบถุงมั้ง น้อยอ่ะมันไม่เยอะอะ
ใช่เหรอ
ใช่
ให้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 กูขึ้นก่อนไหม ให้ขึ้นก่อนไหม
เดี๋ยวพอขึ้นเสร็จปุ๊บเรียบร้อย
ไม่กูจะได้ให้เหล็กมึงเลยไง
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวว่าเหล็กผมว่าจะรับเอา
มาแล้ว
โอเค บื้อบื้อ
อ่ะ
เขาจะบอกเออพี่มีอะไรจะบอกเว้ย คือเมื่อคืนใช่ไหมพี่จะตื่นพี่หลับ
ฮะ
ไอ้บื้อขึ้นรถมา
ไปใช่ไหม ตอนตีห้าใช่ป่ะ
อ่ะ
แล้วแล้วพี่ก็ตื่นมารอบหนึ่งด้วยความว่าไอไอแซมมันเสียงดังใช่ไหมพี่ก็ตื่นปุ๊บ
ไอ้บื้อขึ้นรถมา ไอ้บื้อไฟมา
แล้วคราวนี้แล้วคราวนี้ก็ตื่น
ไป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 
แล้วก็ตื่นมาอีกรอบ
ไอ้บื้อเร็ว
ไป
หนึ่ง
เร็ว
ไปไปไป
เออวันรู้
แล้วก็ไอแซมมันก็พูด
ไปไป
วันรู้วันรู้
อะไรบอกว่าบื้อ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 
บื้อเร็ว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 รถรถ
วันรู้วันรู้วันรู้
บื้ออะไรสักอย่าง
เด็กแสบ
ไหนบอกว่าไหนบอกว่าน้องบีน้องบีแสบกว่าน้องเขาไง
ไอไอดวนนะนะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วรู้ได้ไงว่ามันไม่แสบ
แล้วบีรู้ได้ไงว่าน้องบีแสบกว่าน้องเขา
ก็รู้แล้วกันแหละเพราะว่าอยู่กับมันมานาน
ก็รู้เหมือนกันล่ะว่าน้องเขาก็อยู่กับเขามาได้เหมือนกันอะ เอาดิ เขาก็พูดได้
เอาดิ
วัดกันไหม
ก็มาดิ มาดิ
เอาอะไรเป็นเดิมพัน
ผีอยากได้อะไร
แต่การที่ดูหนังเขาว่าน้องเขาเป็นคนชวน เดิมพันไหม
อ่าไม่อันนี้ไม่เดิมพัน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ารู้อยู่
โธ่
เอาเรื่องอื่นดิ
เอางี้ มันมีอยู่เรื่องหนึ่ง
อือฮึ
เดิมพันไหม
เรื่องอะไร
ว่ามีคนชวนไอ้บาสดูหนัง
เดิมพันไหมหรอ
เออเดิมพันไหม
มาดิ
เท่าไหร่
พี่เรื่องเปิดได้ยาวมั้งปะอยากได้ยาวอ่ะ เรื่อง
แน่ใจนะนึกดีๆนะ
เรื่อง
เออ
เปิดได้ยาวมั้งไหม
เปิดได้ยาคือกูเปิดกล่องส้ม
โอ้
กูไม่ได้เปิดกล่องทองมึงดูไหมอีก
ดวน
จ๋า
ใครเป็นคนชวนอ่ะ
ใครเป็นคนชวน
เองแค่ ไม่เองแค่ตอบว่าใช่กับไม่ ไปไหน
เดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวมาโผล่ทางนี้
ไหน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 
ดูทางนู้น ดูมันอยู่ด้วย หรือมันไปแล้วก็ไม่รู้ น่าจะไปแล้วมั้งนู่น ไป
แต่ว่าต้องไปโรงพยาบาลก่อน
ไม่แล้วมอไซค์เราไปไหนอะ
เออ นั่นดิ
อ๋ออยู่นู่น
ไป
เอาความรักของไอ้แซมมาเดิมพัน เอางี้เดิมความเดิมพันความรักของไอ้แซมดีกว่าเอาไหม
เดิมพันความรักของแซมเหรอ
ใช่
ว่ายังไงอ่ะ
มันก็มีอยู่เรื่องเดียวตอนเนี้ย
เธอจะไปรอดหรือไม่รอดแล้วนะ
ไม่ ว่าใครเป็นคนชวนดูหนัง
ก็มีรู้คำตอบอยู่แล้ว ไม่ไม่รู้คำตอบมีก็
เขาไม่รู้เขาบอกว่าเขาเพิ่งตื่น เขาตื่นมาเธอก็รู้ว่าเขาแบบว่ามันงัวเงียงัวเงีย เขาไม่รู้อันนี้เขาพูดจริงๆหมื่นหนึ่งเอาป่ะ
หมื่นหนึ่งเหรอ
อืม
บีว่าใครเป็นคนชวน
เขาว่าน้องเขา
อันนี้ไม่รู้อ่ะดิ
รู้ได้ไงไม่แน่อาจน้อง น้องไม่แน่อาจน้องเธออาจจะเป็นคนชวนก็ได้
ไม่ ไม่รู้
ก็เดิมพันขำๆหมื่นเดียวเอง
โอเค ได้ เดิมพันขำๆหนึ่งหมื่นดิว
ได้ เฮ้ยสวัสดีครับพี่น้า
ยกนิ้วขึ้นมา
สวัสดีครับพี่ชาย ได้ หมื่นหนึ่งนะ โอเคแต่เขาเธอถามน้องเลย ฮัลโหล
เออว่าไงพี่
ไอแซม
ว่า
อันนี้กูอยู่คนเดียวนะกูเป็นเสียโกละ
เออ
กูอยากรู้ว่า มึง
ฮัลโหลเตย
มึง มึงเดิมมึงเป็นคนชวนเขาดูหนังใช่ไหม
ตอนเนี้ย ใครเป็นคนชวนใครดูหนังอ่ะ
พี่ปิดจริงหรือเปล่า
เออพี่จริงเร็วๆ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ว่า <coughs> ขอเช็คได้ไหมอันนี้ขอเช็คได้ไหม
พี่อะเดิมพันไว้ว่าใครเป็นคนชวนใครดูหนัง
ไม่ถ้ามึงเช็คแล้วมึงโดน
ก็เอาไอ้เหี้ยมัน
กูไปจริง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่บอก
ใช่กับไม่
ไอ้บื้ออย่าบอกนะ
ไว้กูหนึ่งหมื่นเลยนะเว้ยหนึ่งหมื่นกูเดิมพันอยู่
แล้ว
อะไร
ว่าไง
ใครเป็นคนชวนดูหนัง ใครคนชวนดูหนัง
เออ เดี๋ยวพี่ให้เงินอ่ะตอบ
ไม่ไม่ไม่บอก
ไม่
มา
บี บีอย่าไปทำอย่างนั้นดิ
ว่าใครเป็นคนชวน
ใครเป็นคนชวน
เองหรือเขา
ไอ้บื้อ
ใครจะชวนดูหนัง
ไอ้บื้ออย่าบอกนะ
ใคร
รู้ไหม บอกไปแล้วเหรอ
ใครคนชวนดูหนัง เร็วบอกกูว่า เขาบอกแล้วเร็วๆเออมันบอกจริง
ไอ้บื้อบอกไปจริงวะเนี่ย ไอ้บื้อบอกไปจริงไหม ฮะ บอก
เร็วๆใครชวนดูหนัง มึงไม่หักหลังกูนะโอเค
ผม
หมื่นหนึ่งเอามาเลยผี
เบียร์มาหมื่นนึง
เอ้ามันก็บอกว่ามันชวนดูหนังเหมือนกัน
น้องพี่ก็บอกว่าน้องเป็นคนชวนเหมือนกันเอามาหมื่นนึง
แล้วใครคนชวนกันแน่เอาดีๆเรื่องจริง
ไม่รู้
เรื่องจริงไอ้แซม
ไอ้เลย เองเองเป็นคนชวนใช่ไหม
อะไร
ใครเป็นคนชวนดูหนัง
ตอบมา
ก็บอก
เองตอบแบบว่า
<laughs> เรื่องจริง
เต็มปากเต็มคำแล้ว
เร็วๆ
เองตอบว่าว่าใครเป็นคนชวน
กูมีเสียงอยู่เร็วๆกูจะรีบเปิด
เห็นไหม
ใคร
บอกไปเลย
จ่ายว่าหนึ่งหมื่น
ใครเขาชวนดูหนัง
ฮะ
ใครเขาชวน
ไม่มีใครชวนอย่างนั้นอะ
เอาดีๆ
หมีจ่ายว่าหนึ่งหมื่น
เอาดีๆ
ดูหนังอะไรพี่
ใครเขาชวนดูหนังนี่กูมีเสียงอยู่ ไอ้ลำดวนบอกแล้วเขาจะกูจะได้เชื่อ
ไอ้บื้อบอกไปยัง
จ่ายมาหนึ่งหมื่นอย่าเลี้ยมอย่าเลี้ยม
ไอ้บื้อไอ้บื้อบอกว่าไอ้ไอ้บื้อบอกว่ามันไอ้บื้อเป็นคนชวนดูหนัง แล้วสรุปใคร
ฮะ
ใครชวนดูหนัง หมื่นหนึ่งเร็วๆ
จ่ายมาเดี๋ยวนี้
แบ่งไหมมีแบ่งไหม
จ่ายมา
ไม่คือเอาตรงๆคือเอาตรงๆเลยว่าใครเป็นคนชวนแค่นั้น ไม่งั้นมึงมาหน้าโรงพยาบาลมึงมาหน้าโรงพยาบาลด่วนเลยเร็วๆกูจะได้เปิดกูเปิดเสียงก่อน
เออเดี๋ยวไปหน้าโรงพยาบาล
เออ
ฮะ
บีไม่ต้องโทร
พี่อะลงเองไว้ถ้าเกิดว่าเอง
บีไม่ต้องโทร
ถ้าเองอะเป็นคนชวนอะพี่จะได้เงินหมื่นนึง
ไม่เอาแบบตรงๆดิบีบีเอาเงินปิดปากมันดิ
ก็เนี่ยน้อง ไม่ก็น้องบอกตรงๆแล้วเนี่ยน้องบอกว่าน้องเป็นคนชวน
ไม่อย่างนั้นวางสาย
อ่าวางสายเองมาหน้าโรงพยาบาลไอ้เตยเอามาคุยกันหน่อย
ไอเตยว่าอะไรมันเขาไม่ได้ชื่อไอเตยเขาชื่อลำดวนหรือเปล่า
<laughs> เออนั่นแหละ
ห้ามเอาแบบว่าแบ่งกันดิบีเอาแบบจริงๆ
ไม่มีแบ่งไม่ไม่คืน
ก็บีบอกว่าเดี๋ยวแบ่งให้ห้าพัน
ไม่ไม่ได้แบ่งก็น้องมันเมื่อกี้น้องมันบอกว่ากดกินข้าวแล้วข้าวมันหายเพราะว่ากดรับสายพี่มี่นี่ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวให้ตังค์
ไม่ใช่ยังไงก็ไม่หายให้เขาลองไหม ก
ลองไหม็ ไม่ได้โกหกสาบานสามนิ้ว
เอาใหม่ เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวมันมา
นะเดี๋ยวรอ
ห้ามโกหกนะ
ไม่ได้โกหก
และอีกอย่างด้วยแต่งั้นเขาลองกินข้าวแล้วเธอลองโทรมานะเขาจะรับโอเคไหมถ้าเธอโกหกเขาจะเธอต้องเสียหมื่นหนึ่ง
อ่ะฮะ ไม่น้องมันไปกดยกเลิกไงกดรับแล้วไปกดยกเลิกเราถามมันก็ได้ว่ามันกินข้าวแล้วยกเลิกจริงไหม
ไม่เชื่อกินข้าวแล้วมันมันไม่สามารถยกเลิกได้มันกดขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันก็กดรับ
ทำไมจะยกเลิกไม่ได้ มันยกเลิกได้ไปลองกินข้าวผัดดิ
ถ้าบีโกหกเขาถ้าบีโกหกเขาเขาไม่คุยกับบีนะเอาเดี๋ยว
เขาไม่ได้โกหกจริง
ได้ งั้นเขาเชื่อบี
ๆอ่ะฮะ หาว่าไง
ก่อนวางสาย
เออว่า โอเค เออพี่ได้ พี่พี่อยู่นะโรงพยาบาลมาเลยรีบมา
ถ้ามึงเตรียมนะไอ้
โอเค
กำลังไป
สัตว์ถ้ามึงเตรียมนะ
ไม่มีเตรียมไม่เตรียมไม่เตรียม
โอเค
ผมไม่เตรียมอยู่แล้วพี่เลิฟ
ได้
อะไรเหรอ
ถ้าผีโกหกนะ
มีไม่ได้โกหก เมื่อกี้น้องมันโทรมาบอกว่ากำลังมาแล้ว
ไม่ต้องรับห้ามรับ
เอออ่าอ่าไม่รับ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  ห้ามหยิบโทรศัพท์โอเคไหม
ได้
โอเค นี่ไงมาแล้ว
อ่ะ มา
มา
ใครเป็นคนชวน
ใครเป็นคนชวน
หนู
ผม
<laughs>
เอาดีๆ
หนู
ผมเป็นคนชวน
หนู
ไม่แต่ว่าถ้าเราเริ่มจากการที่โกหกปุ๊บต่อไปเราก็จะโกหกอย่างนี้กันไปเรื่อยๆนะ
เอ็งไม่เคยโกหกพี่ถูกไหม
ก็รู้แต่ผมเป็นคนผมผมเป็นคนผมเป็นคนชวนไง
ใช่ใช่ใช่
ไม่
หนูก็เป็นคนชวนเหมือนกันแหละ
ไอแซมก็ไอไอแซมห้ามโกหกอันนี้คือไม่ได้เหลี่ยมด้วยไม่ได้บอกให้น้องมันเตรียมด้วยลำดวนห้ามเตรียม
อือฮึ
หนูก็ไม่ได้เตรียม
มี่เชื่อน้องเพราะว่าน้องมันไม่เคยโกหกมี่
ใช่
เพราะว่าก็ไม่ถึงบอกไม่รู้คำตอบอยู่แล้วมี่เลยมี่เลย
และ แล้วผมเคยโกหกพี่ไหม
อืม
ไม่อยากเล่น
งั้นกูจะไปย้อนดูหนังว่าดูหนังอะไรกันเดี๋ยวกูมา
อะไร หนูไม่เคยโกหกพี่มี่
ใช่
ที่ดูอันนี้อันนี้โกหกไหมที่ที่ดูหนังว่าอีโพจากนรกอะไรสักอย่างใช่ไหม ใช่ไหม ใครเป็นคนชวนดูหนังเรื่องนี้ตอนแรกกดเข้า
คือ หนู
Netflix
หนู
ไอแซม
หนู
ผมเป็นคนชวน
หนูต่างหาก
โอเค หนูหนูหนู อย่างนั้นเริ่มใหม่ จะไม่มีการเตรียมโอเคไหม
เงิม
อะไรนะ
จะไม่มีการเตรียมคืออีกเสียงนานแล้วเร็วๆ จะไม่มีการเตรียม
<laughs>
อะไรกัน
<laughs> งั้นจะเริ่มเดิมพันใหม่โอเคไหม
อะไรนะ
งั้นจะเริ่มโดยการเดิมพันใหม่โอเคไหม
โอเค
ได้
โอเค
ใคร ใครเป็นคนชวนดู Netflix
หนู
ตอนแรก
ผม
หนู
ผมเป็นคนชวนผมเป็นคนชวนดู
เย้เค
Netflix
เอาดีๆลำดวนอย่าโกหกดิอย่าโกหก
มันไม่โกหกมันพูดความจริง
ใช่หนูไม่เคยโกหกใครอยู่แล้ว
มี่รู้คำตอบอยู่แล้วไงมี่เลยถึงไม่อยากเล่น
ตุ้ย ไม่เชื่อ
ทำไมถึงไม่เชื่อน้องน้องมันบอกมีทุกเรื่อง
อ้าวพี่เรืองผมเคยโกหกพี่ไหม
อันนี้คือห้ามโกหกนะ
อือฮึ
และถ้าโกหกปุ๊บเขาไม่เขาจับได้ว่าเขาว่าว่าว่าบีโกหกเขาไม่คุยกับบีนะเอาเดียว
ไม่โกหกไม่ไม่ได้โกหก
และถ้าเหลี่ยมด้วยนะ โอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมบี
ฮะว่าไงนะ
โอเคไหม
อืม
ถ้าถ้าบีเหลี่ยมเหลี่ยมปุ๊บแล้วเขาจับได้ถือเขาไม่คุยกับบีนะ อย่าโกหก
ถ้าผีอะ
อะไรอะไรอะไรแปลว่าบีโกหกแล้วอย่างเงี้ย
โกหกอะไรไม่ไม่ได้ ไม่ไม่ได้โกหกไงก็บอกว่ารู้คำตอบอยู่แล้วไม่เลยไม่อยากเล่น
อ้าว รู้คำตอบว่าอะไร
รู้คำตอบว่าน้องไม่เป็นคนชวนไง
ใช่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 
เขาก็รู้คำตอบอยู่แล้วไงว่าน้องเขาก็เป็นคนชวนไง
ไม่ไม่น้องพี่อยากโกหก หนูว่าไม่เคยโกหก
ไอแซมสรุปใครเป็นคนชวน
พอฮะ
เอาดีๆตรงๆกูยอมเสีย
อ่ะตรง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 
เออ ใคร
ผมเป็นคนชวน
พี่มี่ถามหนูบ้าง
เออพี่ถามเองแบบตรงๆเพราะพี่รู้คำตอบอยู่แล้วไงว่าเองไม่โกหกพี่อยู่แล้วถูกไหม
อืม อืม ใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วเวลามีอะไรเองก็เล่าให้พี่ฟังทุกเรื่อง
ใช่ถูกต้อง
เออว่ามาน้องรัก
หนูเป็นคนชวน
อืม
อย่างนั้นโมคะไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ก็ต่างคนต่างเป็นคนชวนแล้วแล้วจะแล้วจะแล้วจะเชื่อใครได้เอา
เดิมพันเท่าไหร่หรอ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นนึง
น้อยไป
โอ้ย
ถ้าไม่โกหกพี่ให้คนละสองหมื่น เงียบบีเงียบ
น้อยไป น้อยไปน้อยไป
อ่ะไม่เงียบ
อืมคนละสองหมื่นนะถ้าไม่โกหกอ่ะ
น้อยไป
คิดดีๆคนละสองหมื่น
สามได้ไหมสามได้ไหมสามได้ไหม
อ่าสามเอาแบบดีๆ
อืม
มือยา
เอาดีๆไม่เหลี่ยม
มันเหลี่ยม โอนมาก่อน
แล้วใครเป็นคนชวน
โอนมาก่อน
ใครเป็นคนชวน
โอนมาก่อน
โอนมาก่อน
ใครเป็นคนชวน
โอนมาก่อนครึ่งหนึ่งสามหมื่น
ได้เดี๋ยวกูให้กูให้อยู่แล้ว
โอนมาก่อน
แล้วสรุปใครชวน
โอนมาก่อน
เอาเร็วๆอย่างนั้นโมฆะกูก็ไม่ได้อยู่ดีมึงก็เหลี่ยมกูไม่รู้ว่ากูจะเชื่อใครมึงไม่รู้ว่าใครโกหก
ถ้าไม่โอนมา ผมไม่เหลี่ยมผมไม่เหลี่ยมพี่ผมไม่เหลี่ยม
ไม่เอาสรุปใครโกหก
มันมันไม่ไม่ไม่คือพี่พี่โอนมาพี่ก็จะไม่รู้ถ้าพี่ไม่โอนอ่ะ
ไม่เพราะสุดท้ายกูโอนไปสามหมื่นกูก็เสียสามหมื่นฟรีๆกูไม่รู้ว่าใครโกหกกูก็ต้องเสียอีกสองอีกหมื่นหนึ่ง
ใช่
ไม่ไม่ไม่โกหกอะถ้าพี่โอนมาไม่โกหกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
แปลว่ามึงโกหก
ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้โกหก
<laughs> ต้องแปลว่าต้องมีใครสักคนโกหกเพราะว่าเพราะว่ามึงบอกว่ามึงบอกว่าอะไรเมื่อกี้ แปลว่าต้องมีคนโกหกอย่างนั้นกูโมฆะ
เอาแล้วแต่เถอะไอ้เหี้ยแต่ไม่ได้โกหกอยู่แล้วไง
อืมถ้าไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องโอนเท่านั้นแหละ
ใช่
ก็ไม่อยากรู้อยู่แล้วอ่ะอย่างนั้นไม่อยากรู้อย่างนั้นก็ไม่มีใครได้หมื่นหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมงั้นก็ไม่ต้องรู้เนาะ
ไปหนี
เออ มาสามหมื่นสามหมื่น
นอนลงมา ไม่
สามหมื่นสามหมื่น
แล้วสุดท้ายไงก็ไม่ได้
สามหมื่น
เร็ว
อยู่ดี
สามหมื่น
ไม่มีใครได้อยู่ดีแค่นั้นแหละ
หมอครับหายแล้วครับ
เรียมนาเตอะ
หมอครับหายแล้วหมอ
หมื่นสี่หมื่นห้าไม่เป็นไร
หมอหายแล้วครับหมอ
หมอครับหายแล้วครับ
ลงหมอนอนหน่อยครับ
อ้างบุญคุณเดี๋ยวกดคืนให้แป๊บนึง
เหลียวไอ้ห่า
หมอครับหายแล้วครับ